เสือฝ้ายบทที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของจอมโจร ในอดีตฝ้ายเป็นเพียงชายหนุ่มชาวบ้านธรรมดาที่มีความสุขอยู่กับครอบครัวและคนรัก แต่ชีวิตอันสงบสุขของเขากลับต้องพังทลายลง เมื่อเขาถูกใส่ร้ายในคดีที่ไม่ได้ก่อ จนต้องโทษติดคุกนานหลายปี ตลอดเวลาที่อยู่ในคุกฝ้ายต้องทนทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ เขาได้เห็นความอยุติธรรมและความเลวร้ายต่างๆ นานา แต่สิ่งเดียวที่ทำให้เขายังคงมีชีวิตอยู่ได้ คือความหวังที่จะได้กลับไปหาครอบครัวและคนรักอีกครั้ง เมื่อพ้นโทษออกมาฝ้ายกลับต้องพบกับความจริงที่โหดร้าย ครอบครัวของเขาถูกขุนนางชั่วรังแกจนสิ้นเนื้อประดาตัว ส่วนคนรักก็ถูกบังคับให้ไปเป็นเมียของขุนนาง ความโกรธแค้น และความสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่ฝ้ายอย่างหนัก ฝ้ายเดินโซซัดโซเซ ไปตามท้องถนนอย่างไร้จุดหมาย เขาได้เห็นความทุกข์ยากของชาวบ้านที่ถูกขุนนาง และทางการกดขี่ข่มเหง ภาพเหล่านั้นยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดในใจของเขา ในที่สุดฝ้ายก็ตัดสินใจเขาจะไม่ยอมทนกับความอยุติธรรมนี้อีกต่อไป เขาจะลุกขึ้นสู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับตัวเอง และชาวบ้านผู้ยากไร้ เขาจึงผันตัวเองไปเป็น เสือฝ้าย จอมโจรผู้ปล้นคนรวยช่วยคนจน แต่การจะเป็นจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ได้นั้นจำเป็นต้องมีวิชาอาคมติดตัวเสือฝ้าย จึงเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์คง เกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า อาจารย์คงเห็นถึงความดีในใจของเสือฝ้าย จึงยอมรับเขาเป็นศิษย์และถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆ ให้ทั้งวิชาคง กระพันชาตรีวิชาล่องหนหายตัว และวิชามหาอุด เสือฝ้ายร่ำเรียนวิชาอาคมกับอาจารย์คงเป็นเวลาหลายปี จนในที่สุดเขาก็สำเร็จวิชาและกลายเป็นจอมโจร ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า ไม่มีใครสามารถทำอันตรายเขาได้ เมื่อสำเร็จวิชาแล้ว เสือฝ้ายก็กราบลาอาจารย์คงเพื่อออกเดินทางไปช่วยเหลือชาวบ้านผู้เดือดร้อน จำไว้เสมอว่าวิชาอาคมมีไว้เพื่อช่วยเหลือผู้คน ไม่ใช่เพื่อทำร้ายใคร อาจารย์คงกล่าวเตือนสติ เสือฝ้ายออกเดินทางไปทั่วทุกสารทิศ เขาปล้นขุนนาง และคนรวยที่ฉ้อฉล แล้วนำเงินทองที่ได้มาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ยากไร้ ชื่อเสียงของเสือฝ้าย จอมโจรคุณธรรม จึงโด่งดังไปทั่วแผ่นดิน เสือฝ้ายบทที่สอง วีรกรรมและคู่ปรับ เสือฝ้ายเริ่มออกปล้นเหล่าขุนนาง และพ่อค้าที่ฉ้อโกงประชาชน เขามุ่งเป้าไปที่พวกที่ร่ำรวยจากการขูดรีดชาวบ้านผู้ยากไร้ เงินทองและของมีค่าที่ปล้นมาได้ เขานำไปแจกจ่ายให้กับคนจนที่เดือดร้อน ข่าวการปล้นของเสือฝ้ายแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ทางการส่งกองกำลังออกไล่ล่า แต่ก็ไม่มีใครสามารถจับตัวเขาได้ ด้วยวิชาเคลื่อนย้ายเงาที่ร่ำเรียนมา เขาสามารถหายตัวไปในเงามืดได้อย่างไร้ร่องรอย ความเก่งกาจของเสือฝ้ายสร้างความปวดหัวให้กับทางการเป็นอย่างมาก ในที่สุด หมวดชิด นายตำรวจหนุ่มไฟแรงผู้ยึดมั่นในกฎหมายอย่างเคร่งครัด
This route looks promising.
ก็ถูกส่งตัวมาเพื่อ จัดการกับคดีนี้โดยเฉพาะ
But we need to check Tana's safety.
หมวดชิดวางแผนล่อจับเสือฝ้ายอย่างรัดกุม เขาสืบจนรู้ว่าเป้าหมายต่อไปของเสือฝ้ายคือคลังสมบัติของขุนนางโลภมากคนหนึ่ง จึงได้นำกำลังตำรวจไปดักซุ่มรอ และแล้วเสือฝ้ายก็ปรากฏตัวขึ้นตามคาด การปะทะกันครั้งแรกระหว่างจอมโจรกับนายตำรวจ จึงได้เริ่มต้นขึ้น หมวดชิดประจันหน้ากับเสือฝ้ายอย่างไม่เกรงกลัว ยอมจำนนซะเถอะ เสือฝ้าย กฎหมายจะต้องศักดิ์สิทธิ์ หมวดชิดตะโกนลั่นเสือฝ้าย เพียงยิ้มมุมปาก กฎหมายของพวกท่านมันมีไว้สำหรับคนรวยเท่านั้นแหละ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด แต่หมวดชิดก็ไม่อาจสู้พละกำลังและวิชาอาคมของเสือฝ้ายได้ เมื่อเห็นว่ากำลังจะเสียที เสือฝ้ายจึงร่ายมนต์สะกดวานร ทันใดนั้นในสายตาของหมวดชิดก็เกิดภาพหลอน เขาเห็นฝูงวานรจำนวนมากกระโจนเข้ามารุมล้อมทำร้ายเขา หมวดชิดยิงปืน สเปะสปะด้วยความตกใจและสับสน เมื่อหมวดชิดได้สติกลับคืนมาเสือฝ้ายก็หายตัวไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า และเสียงหัวเราะที่ยังคงก้องอยู่ในหู ความพ่ายแพ้ครั้งแรกสร้างความเจ็บใจให้หมวดชิดเป็นอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านต่างพากันสรรเสริญวีรกรรมของเสือฝ้ายที่ช่วยให้พวกเขาพ้นจากความทุกข์ยาก เมื่อหมวดชิดได้ยินเรื่องราวความดีของจอมโจรคู่ปรับ ความสับสนก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขา ตกลงแล้ว ใครกันแน่คือคนดี ใครกันแน่คือคนร้าย เสือฝ้ายบทที่สาม แผนการร้ายและมิตรภาพ ขุนอินขุนนางผู้สูญเสียทรัพย์สินจากการปล้นของเสือฝ้าย รู้สึกโกรธแค้นและอับอายเป็นอย่างยิ่ง เขาเรียกประชุมเหล่าสมุนคนสนิทเพื่อวางแผนการอันชั่วร้าย เสือฝ้าย มันรักชาวบ้านนักใช่ไหม เราก็จะใช้ชาวบ้านนั่นแหละ เป็นเหยื่อล่อมันออกมา เขากล่าวด้วยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม แผนของขุนอินคือการประกาศเก็บภาษีอย่างโหดเหี้ยมจากหมู่บ้านที่ยากจนที่สุด โดยอ้างว่าเป็นคำสั่งจากทางการ พร้อมขู่ว่าหากใครไม่จ่ายจะถูกจับตัวไปเป็นทาส ข่าวนี้สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว ชาวบ้านต่างสิ้นหวัง และได้แต่สวดภาวนาให้เสือฝ้ายมาช่วย ข่าวการกระทำอันโหดร้ายของขุนอินไปถึงหูเสือฝ้าย เขากำหมัดแน่นด้วยความโกรธ ไอ้ขุนนางชั่วช้า มันกล้าดีอย่างไรมา ข่มเหงคนจนผู้ไม่มีทางสู้ เสือฝ้ายเรียกประชุมลูกน้องทันทีเราจะบุกไปที่จวนของ
Four. This is our path to victory.
มันในคืนนี้ช่วยเหลือชาวบ้านและสั่ง
We must move quickly and decisively.
สอนบทเรียนให้มัน หมวดชิดได้รับคำสั่งจากขุนอินให้นำกำลังไปคุ้มกันการเก็บภาษี แต่เมื่อเขาเห็นความทุกข์ยากของชาวบ้านและท่าทีอันโหดเหี้ยมของพวกสมุนขุนนาง ความสงสัยในใจเขาก็ยิ่งเพิ่มพูน นี่น่ะ หรือคือกฎหมายที่ข้าพิทักษ์ การข่มเหงรังแกคนอ่อนแอ เขาเริ่มตั้งคำถามกับภารกิจของตน คืนนั้น เสือฝ้ายและลูกน้องลอบเข้าไปในจวนของขุนอินตามแผน แต่พวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่ามันเงียบสงัดผิดปกติ ทันใดนั้นเอง ไฟก็สว่างวาบขึ้นรอบทิศทางพลธนูจำนวนมาก ปรากฏตัวขึ้นบนกำแพง พร้อมด้วยขุนอินที่ยืนหัวเราะอย่างสะใจ ติดกับข้าแล้วสินะ ไอ้จอมโจรหัวขโมย ลูกธนูมากมาย พุ่งเข้าใส่เสือฝ้ายราวกับห่าฝน เขาและลูกน้องต้องต่อสู้อย่างยากลำบาก เพื่อหาทางหนี แผนมันแยบยลกว่าที่คิดเราต้องถอยก่อน เสือฝ้ายตะโกนบอกลูกน้องพลาง ใช้ความคล่องแคล่วหลบหลีกคมธนูที่พุ่งเข้ามาไม่ขาดสาย หมวดชิด ซึ่งซุ่มดูเหตุการณ์อยู่ไม่ไกล ทนดูความอยุติธรรมต่อไปไม่ไหว เมื่อเห็นเสือฝ้ายกำลังจะถูกล้อมจับ เขาจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ขัดต่อคำสั่ง เขายิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อสร้างความสับสนอนมาน หยุดนะ นี่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เขาตะโกนทำให้แผนของขุนอินชะงักไปชั่วขณะ ความช่วยเหลือที่ไม่คาดคิดจากหมวดชิด เปิดโอกาสให้เสือฝ้ายได้หลบหนี แต่ขุนอินยังมีไพ่ตายซ่อนอยู่ มือสังหารที่ซุ่มอยู่ในเงามืดพุ่ง ออกมาจากด้านหลัง หมายจะแทงเสือฝ้ายให้ตายในดาบเดียว ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง ยันเกราะเพชรบนแผ่นหลังของเสือฝ้าย ก็ส่องแสงสว่างวาบขึ้น เคร้ง ปลายกริชของมือสังหารกระทบเข้ากับเกราะทิพย์ที่มองไม่เห็น และหักสะบั้นลง มือสังหารกระเด็นถอยหลังไปด้วยความตกตะลึง เสือฝ้ายใช้จังหวะที่ทุกคนกำลังตกตะลึง หายตัวเข้าไปในเงามืดพร้อมกับลูกน้อง ทิ้งให้ขุนอินโกรธเกรี้ยวอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่หมวดชิดมองตามเงาที่หายไปของเสือฝ้าย ด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน บัดนี้เขามั่นใจแล้วว่า ใครคือศัตรูตัวจริง และมิตรภาพที่ไม่น่าเป็นไปได้ ระหว่างตำรวจกับจอมโจรก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เสือฝ้าย บทที่สี่ ศึกครั้งสุดท้าย ค่ำคืนนั้น เมฆดำทะมึนบดบังแสงจันทร์ ราวกับเป็นลางบอกเหตุร้าย เสือฝ้ายและเหล่าลูกน้องผู้ภักดี ได้เคลื่อนพลมาถึงหน้าจวนของขุนอิน คืนนี้แหละ คือคืน ที่เราจะทวงความยุติธรรมคืนให้ชาวบ้าน เสือฝ้ายประกาศกร้าวแววตาของเขาฉายแวว มุ่งมั่นดุจพญาเสือโคร่ง แผนการของเสือฝ้าย แยบยลยิ่งนัก เขาสั่งให้ลูกน้องส่วนหนึ่ง สร้างความวุ่นวายที่ประตูหน้า เพื่อล่อให้กองกำลังส่วนใหญ่ออกมา ในขณะที่เขาและหน่วยกล้าตาย จะลอบเข้าไปทางด้านหลัง ซึ่งมีการป้องกันที่หละหลวมกว่า จำไว้เรามาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่ใช่มาเพื่อฆ่าฟันใครโดยไม่จำเป็น เขากำชับ การต่อสู้ที่ประตูหน้าเป็นไปอย่างดุเดือด เสียงดาบกระทบกัน และเสียงโห่ร้องดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ สมุนของขุนอิน แม้จะมีจำนวนมากกว่า แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับความกล้าหาญและชั้นเชิงที่เหนือกว่าของเหล่าลูกน้องเสือฝ้าย ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปอย่างชุลมุน หมวดชิดก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับกองกำลังตำรวจของเขา เขายืนอยู่บนที่สูง มองดูเหตุการณ์ด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม ข้าจะเลือกข้างความถูกต้อง ไม่ใช่ข้างคนชั่ว เขาตัดสินใจแน่วแน่แล้ว เสือฝ้ายลอบเข้ามาในจวนได้สำเร็จ แต่เขาก็พบว่าภายในนั้นเต็มไปด้วยกับดักนานาชนิด ทันใดนั้น ลูกดอกอาบยาพิษก็พุ่งออกมาจากผนัง เสือฝ้ายโยนลูกอม ผงพรายกุมารออกไปทันที จงนำทางข้า สิ้นเสียงลูกอม ก็เปล่งแสงเรืองรองเผยให้เห็นเส้นทางที่ปลอดภัย ขุนอินปรากฏตัวขึ้นบนชั้นสองของจวน พร้อมด้วยมือสังหารคู่ใจ คิดว่าจะรอดไปได้ง่ายๆ หรือไอ้เสือ เขายิ้มเยาะก่อนจะสั่งให้มือสังหารลงมือ เสือฝ้ายต้องเผชิญหน้ากับมือสังหารฝีมือฉกาจ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและรวดเร็ว ทุกกระบวนท่าล้วนแต่เป็นอันตรายถึงชีวิต เสือฝ้ายร่ายคาถามหาอุดทำให้ร่างกายของเขาคงกระพันชั่วขณะ สามารถต้านทานเพลงกริชของมือสังหารได้ ในขณะที่เสือฝ้ายกำลังเพลี่ยงพล้ำ หมวดชิดก็ตัดสินใจเข้าแทรกแซงเขายิงปืน ใส่ขุนอิน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ หยุดเดี๋ยวนี้ ขุนอินท่านถูกจับกุมในข้อหากบฏต่อแผ่นดิน เสียงของหมวดชิดดังก้องไปทั่ว ขุนอินเมื่อเห็นท่าไม่ดี จึงคิดจะหลบหนี แต่เสือฝ้ายไม่ยอมปล่อยให้มันหนีไปได้ เขาไร่คาถากำบังกายหายตัวไปจากสายตาของทุกคน ก่อนจะปรากฏตัวขึ้นด้านหลังขุนอิน และจัดการรวบตัวมันไว้ได้ในที่สุด เมื่อสิ้นเสียงของขุนอิน การต่อสู้ก็ยุติลงชาวบ้านที่ถูกจับตัวไว้ ได้รับการปลดปล่อย เสือฝ้ายมองหน้าหมวดชิดทั้งสองพยักหน้าให้กันอย่างเข้าใจในมิตรภาพที่ก่อตัวขึ้น ท่ามกลางความขัดแย้ง แม้เส้นทางของพวกเขาจะแตกต่างกัน แต่เป้าหมายของพวกเขานั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นคือการสร้างความสงบสุขให้แก่แผ่นดิน เสือฝ้าย บทส่งท้าย วิถีแห่งวีรบุรุษ หลังจากความชั่วร้ายของขุนอิน ถูกเปิดโปง และความยุติธรรมกลับคืนสู่ชาวบ้าน แผ่นดินก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง เสือฝ้ายยืนอยู่บนยอดเขา มองลงไปยังหมู่บ้านเบื้องล่างที่บัดนี้ เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ เขารู้สึกถึงความสงบในใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หมวดชิดเดินเข้ามาหาเขาอย่างเงียบๆ ข้าคิดว่าท่านจะจากไปโดยไม่ร่ำลาเสียอีก เขากล่าวเสือฝ้ายหันมายิ้มให้ ข้าไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกท่านหมวด แล้วท่านจะทำอย่างไรต่อไป หมวดชิดถาม จะกลับไปเป็นจอมโจรเหมือนเดิม หรือจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เสือฝ้ายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า ข้าเคยคิดว่าการเป็นโจรคือหนทางเดียวที่จะ ต่อสู้กับความอยุติธรรม
Look at that vista.
แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่ายังมีหนทางอื่น
It's breathtaking, isn't it? Yeah, it's incredible. Makes you feel so small.
ข้าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อปกป้องคนดี และช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอว่า เสือฝ้ายกล่าวต่อ แต่ไม่ใช่ในฐานะจอมโจรอีกต่อไป ข้าจะเป็นเพียงฝ้ายชายธรรมดาคนหนึ่ง หมวดชิดยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ข้าเชื่อว่าท่านจะทำได้ดี เขากล่าว และถ้าท่านต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ ประตูบ้านของข้าเปิดต้อนรับท่านเสมอ แล้วความสัมพันธ์ของเราล่ะ เสือฝ้าย ถาม เรายังเป็นคู่ปรับกันอยู่หรือเปล่า หมวดชิดหัวเราะ ข้าคิดว่าเราเป็นได้มากกว่านั้นนะ เราเป็นมิตรกัน ทั้งสองยืนมองดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกัน แสงสีทองของวันใหม่ สาดส่องลงมา อาบไล้ร่างของพวกเขาราวกับเป็นพรจากสวรรค์ มันคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ และมิตรภาพที่จะคงอยู่ตลอดไป เสือฝ้ายตัดสินใจเดินทางออกจากหมู่บ้าน เพื่อค้นหาเส้นทางชีวิตใหม่ของตนเอง เขาบอกลาหมวดชิด และชาวบ้านที่มาส่งเขาด้วยรอยยิ้ม แล้วเราจะได้พบกันอีก เขาสัญญา หลายปีต่อมาชื่อของเสือฝ้ายได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วแผ่นดิน แต่สำหรับผู้ที่เคยรู้จักเขาฝ้ายคือ วีรบุรุษในชีวิตจริง คือชายผู้เสียสละความสุขส่วนตนเพื่อความสงบสุขของส่วนรวม และในมุมหนึ่งของแผ่นดินฝ้ายยังคงเดินทางต่อไป ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน ในฐานะชายธรรมดาคนหนึ่ง เขาได้พบความสุขที่แท้จริงในการให้ และนั่นคือวิถีแห่งวีรบุรุษที่เขาเลือกเดินตลอดไป หลายปีผ่านไป ฝ้ายใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เขากลายเป็นที่รักของชาวบ้านในนาม พี่ฝ้ายชายใจดี ผู้คอยช่วยเหลือทุกคน แต่แล้ววันหนึ่ง เงามืดจากอดีตก็คืบคลานเข้ามา เมื่อมีข่าวลือว่า ขุนพันจอมขมังเวท ผู้เป็นอาจารย์ของขุนอินกำลังออกตามล่าล้างแค้นให้ลูกศิษย์ ขุนพันเดินทางมาถึงหมู่บ้านของฝ้าย พร้อมกับลูกสมุนคู่ใจ ไอ้ใบ ยักษ์ปักหลั่นร่างใหญ่ ผู้มีพละกำลังมหาศาล พวกมันเริ่มสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว ฝ้ายพยายามเจรจากับขุนพันอย่างสันติ แต่ไม่เป็นผล ขุนพันต้องการเพียงอย่างเดียวคือ ชีวิตของฝ้าย เพื่อแก้แค้นให้ขุนอิน เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต ขุนพันประกาศกร้าว การต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้นฝ้าย ต้องกลับมาใช้วิชาอาคม และเพลงดาบที่เคยทิ้งไปแล้วอีกครั้ง เพื่อปกป้องชาวบ้าน เขาต่อสู้อย่างสุดความสามารถ แต่ขุนพันนั้นเก่งกาจกว่าที่เขาคิดไว้มาก ในขณะที่ฝ้ายกำลังเสียท่าหมวดชิด ก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับกำลังเสริม ข้าบอกแล้วว่าประตูบ้านข้าเปิดต้อนรับท่านเสมอ หมวดชิดตะโกนบอกฝ้ายทั้งสอง จึงร่วมมือกันต่อสู้กับขุนพันและลูกสมุน การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดฝ้ายและหมวดชิดต้องใช้ทั้งสติปัญญาและกำลังเข้าสู้ ในที่สุดฝ้ายก็ใช้ไหวพริบหลอกล่อให้ไอ้ใบ้ทำลายอาคมป้องกันตัวของขุนพันได้สำเร็จ เมื่อปราศจากอาคมขุนพันก็ไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดา ฝ้ายและหมวดชิดจึงสามารถเอาชนะเขาได้ในที่สุด แต่แทนที่จะฆ่าฝ้ายกลับไว้ชีวิตขุนพันการแก้แค้นไม่เคยนำมาซึ่งความสุข ฝ้ายกล่าว ขุนพันรู้สึกละอายใจในสิ่งที่ทำลงไป เขาคุกเข่า ขอขมาฝ้ายและชาวบ้าน และสัญญาว่าจะไม่กลับมาสร้างความเดือดร้อนอีก ฝ้ายให้อภัยเขาและปล่อยให้เขาจากไป หลังจากเหตุการณ์สงบลงหมวดชิดได้ชวนฝ้ายให้ไปทำงานรับใช้บ้านเมืองด้วยกัน แต่ฝ้ายปฏิเสธ ข้าขออยู่ที่นี่ ที่นี่คือบ้านของข้า เขากล่าวพร้อมกับมองไปยังชาวบ้านที่กำลังยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่น ฝ้ายกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขารู้แล้วว่าอดีตไม่สามารถทำร้ายเขาได้อีกต่อไป ตราบใดที่เขายังคงยึดมั่นในวิถีแห่งความดี วิถีแห่งวีรบุรุษที่เขาเลือกเดิน